สวัสดีครับพอลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามตามเล่าพอลี่เด้อนะครับถือว่าผลงานกำลังมาดี ห่างงวดซ้อนแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ถือว่านี่เข้า สามตัวนะครับวัน
ครับ หางวดซ้อนแล้ว
ครับเข้าสามตัวเลยวันนี้นะครับ พี่น้องผู้ใดจับเก่งจับแม่นก็คงจะมีโชคกัน นะครับสำหรับในทางของพอลี่ ตำลาวนะครับ เข้ามา
หางวดซ้อน
หางวดซ้อนนะโชว์เลยพอลี่นะครับ
ผลงานที่วันที่สามสิบครับ
โชว์
ของหมู่บ้านยกขึ้นมือเอ้ยนั่น
อืม อ่ะเบิ่งเลยนะครับ นี่นะครับ
หกเจ็ดสาม
เขาได้ชุดหกตัวด้วยนะครับ อืมกสิมี เลขเขาคือหกเจ็ดสามเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
นะครับ ก็ เจ็ดสามก็ได้น้ำเนาะพอได้ซื้อสองตัวเนาะ
ครับครับ
อืมสังเกตดีๆรถพี่น้องเห็นปะนะครับ เลขเด่นเพิ่นเขาว่าเพิ่นเด่นมาเจ็ดเนาะ เพิ่นมาเด่นเจ็ดได้เห็นไหมนะครับเด่นเจ็ด หกเจ็ดสามนะครับ เขาได้หกตัวนะครับ พี่น้องจับดีๆกับมีโชคกันเนาะ อืม
มันเข้าในลายทะแยงเด้อครับอันนี้
ลายแต่แยงเนาะ เขาก็สิบอกวิธีการจับเนาะ สิเขาไล่ใดก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้ดอก มักเจ็ดสามเพิ่นก็มีผู้แม่มมาอยู่
เด้
แต่คงจะมีโชคกันอยู่ดอกสำหรับผู้
เพิ่นมักเจ็ดสามเด้
เออมีผู้มักมาอยู่ดอก
โอ้แสดงว่าเพิ่นถือเพิ่น
อืม ผู้เพิ่นจับเป็นเพิ่นก็จับถือนะครับเพิ่นมักแบบใดเพิ่นก็สิเรียกเอาดอกเพิ่นก็เริ่มเจ๊งแล้วล่ะนะครับ เอฟ ซี ก็เริ่มเจ๊งแล้วล่ะ ดูต่อดูเขาก็ดูได้เรื่องจับผู้เนี่ย
ครับครับ
พี่น้องเพิ่นก็สิเข้าใจวิธีการจับเนาะ
ซื้อซุมื้อก็สิคล่องคักแล้วเนาะ
อืม ก็สิคล่องมาเขาจะไปเปรียบเลข
<laughs> แม่นอยู่
ความฝันของเจ้าเลข
เขาเจ้าซื้อมาดู
เด่นของเจ้าสินะ นะครับ คือหกตัวเนี่ยพอลี่คัดตั้งเอกมาแล้วมันก็โอกาส ซื้อง่าย อืมซุ่มก็ไม่ได้ซุ่มหลายดอกนะครับหกตัวโยกเขาตัดได้ดีกับว่าหลายตัว บ่เกินสิบห้าคู่ดอกนะตาม
อย่าลืมมามื้อนี้
เคยมา อืม
ลาวพัฒนานี่ คันตรงกันก็คันใดให้ก้อนหน้าของอัน นี่มันมักจะเข้าเด้ให้สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ
อืม เออ
ลาวพัฒนานี่ก็มาดีคือกันกับไอ้ฮานอยกัน
ครับ เอาพอลี่โชว์ชุดจับเองมาเนี่ย
ชุดจับเองเด้อครับนี่
อ่าชุดจับเองได้นะครับ
มีอันใดแน่คุณปีเบิ่งดู
อ่า
มีเจ็ดหกเก้า สองสามศูนย์เลขเด่น มีเจ็ดมีสองมีสามเลขเบิ้ลหกหกหนึ่งหนึ่งแค่นี้เด้อค่ะ
อืมตามนี้ได้นะครับ เอาสี สีจางในจับกูจะหน่อยเถอะเนาะเอานะครับ
เลข เลขเด่นมันนี่คือหลายตัว
ให้จับแดงเด้อพี่น้องนะครับแดงสีแดง
อันเด่นแห้ง
เออ
แดงสีแดงอาจจะเป็นสองเจ็ดเนาะ เก้าศูนย์ทั้งสี่นะครับ ไล่นอนก็เป็นเจ็ดเก้า สองศูนย์ทั้งสี่นะครับ ให้เจ้าน้ำเงินรวมเนาะคือหกเก้าสามศูนย์
วังหนึ่งมันออกทะแยงแบบใดหมอรวย
อืม วันนี้ให้จับคู่นาเนาะก็คือเจ็ดหก สองสามนะครับให้จะแยกเนาะให้จะแยกอาจจะเป็นเจ็ดสาม สามเก้าของสี่นะครับ
อ่ามันเป็นตัววี
อ่ามันจะเป็นลักษณะนะครับว่าเนี่ย ตำแหน่งของสี่นะครับเนี่ยสามตัวเลยนะครับเนี่ยนะครับ พยายามตัววี่ก็ได้เห็นว่าเนี่ยอืม ก็สามารถร่วมได้นะครับ ประมาณนี้ละนะครับ พี่น้องลองพิจารณาเบิ่ง หรือเขาสิมักในของตัวนี่วิ่นเอากันเอาก็ได้แบบใดนะ นะครับ เพราะว่ามีเด็กเด่นแล้วเขาก็สามารถจับคู่ได้เลย
ครับครับ
อืม มีถูกอกถูกใจพี่น้องก็จับเลยนะครับเพราะเรียกว่า จับซะในเนาะเพราะว่าหน่อยโตเนาะครับบ่ได้จับชุดเต็ม
ครับ
อืมเขาจับแค่เด่นมาซื่อสี่คู่ มันก็เลยอาจจะว่าเขานะครับแต่ว่าพี่น้องผู้เพิ่นจับเก่งเพิ่นก็ถืออยู่นะครับ ก็ถือว่าผลงานดีเลขหกตัวเพิ่นนี่ หางวดซ้อนแล้วนะครับ
เอ้ามันคือแม่นของมื้อวานนี่แม่นบ่
อืม
บ่แม่นเบิ่งวันที่เอา
อืม
อืม
วันที่สอง
มันคือคล้ายๆอันมันดอกเมื่อวานนี่ซั้นดอกเล็งเบิ่ง
ที่สอง
อืม
<chuckles>
มันเป็นตามสูตรของเพิ่น
อืมปิด
นะครับ ก็
มันเป็นตามของมันล่ะ
ครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งพอลี่จับคู่ให้บัดนี้
มาเบิ่งการจับคู่
อืม
เบิ่งการจับคู่สามตัวตัวเด่นครับ
อ่ะนะครับพอลี่จับคู่มาให้ได้อนะครับ ของวันที่สองเนาะบัดนี้เนาะ วันที่สองก็คือเป็นวันพุธเนาะพอดี
ครับครับ
อ่านะครับ มีเจ็ดหกเก้าสองสามศูนย์เด่นเจ็ดสองสามนะครับ เบิ้ลหกหกหนึ่งหนึ่ง พอดีจับให้นะครับ มีสามตัวเจ็ดหกสามนะครับเจ็ดหกสาม เก้าสองสามเนาะ ส่วนเพิ่นจับตัดมาให้สองคู่นะครับ ก็คือเจ็ดสองเก้าศูนย์ สองสามสามศูนย์สามเก้าหกสามนะครับ อืม
มื้อนี้คือจับส่งลายมื้อนี้ <chuckles>
เออเพิ่นเพิ่มขึ้นใช่ไหมเราหน่อยโพด
อืม
สี่ห้าหกหกตัวสุเทียสี่
มัน อืมหกคู่เนาะ
อยากจับให้เพิ่นเบิ่งเห็นว่า
เออ
เอ๊ะถ้ามันจับหลายตัวมีตัวใดแน่นอให้อยากให้เพิ่น
มันน้อยพอดี
เอ่อ
เห็นนะ
นะครับ รอเบิ่งพี่น้องนะครับผู้ใด
สามเก้าหก
มักใดลองจับเบิ่งนะครับ ที่แน่ๆเลขเด่นมันมีแล้วล่ะนะครับสามารถเอาเลขเด่นมาจับได้เลยนะครับ มักเก็ตก็ ลองหาเบิ่งมีตัวใดน่ามัก หรือที่ชอบจังซี่นะนะครับ
ครับ แม่น
มักสองสิเอาตัวใดใส่เนี่ยก็ลองเบิ่ง มักสามสิเอาตัวใดใส่นะครับก็ลองหาคู่ใส่เอา
จับมือนี่คือส่งคืออยู่
หรือสิจับ อืมหรือสิจับแบบ สูตรที่พอลิวาน่ะแดงใส่แดงนะครับ
ครับ
แดงตั้งแดงนอนเนาะหรือสิเอาน้ำเงินรวม รวมกันจะเอาน้ำเงินรวมคู่หลังคู่หน้าก็ได้นะครับ อืมคู่หลังก็จะเป็นสามศูนย์หกเก้านะครับเป็นคู่หน้าก็เป็นสองสามเจ็ดหกสี่เนาะ มันมีวิธีแต่แยกมันก็มีอีกแบบนะครับ หรือจะจับสามตัวก็มีสิทธิ์ถืออีกเงื่อน
คัน แต่ว่าคันผู้ใดมักเลขไทยมีศูนย์ให้เป็นสามศูนย์กับเก้าศูนย์นะครับ มันอยู่ใกล้กันซุมนี้
อืมเอาใกล้กันเอาลงเลยครับพอดี ก็สามารถเล่นไทยได้กันเด้อ
ครับครับ
<laughs>
คันผู้มักศูนย์ว่า
อ่าศูนย์มื้อนี้เนาะ
ครับ
อืม ให้โชคให้มันนำในทางพอดีละหางมาซ่อน เอานะครับผู้ใด
งวดนี้งวดที่หกเนาะครับเนาะคือสิ
เออให้ถือกับหกได้บัตรเนี่ย
คือสิมองพอมองเห็นแนวทางไปจะได้อีกอยู่ดอก
อืม
งวดที่หกก็ได้
ครับครับ เดี๋ยวคอยจับไปเด้อพี่น้องนะก็เริ่มเก่งหลายคนแล้วล่ะ ก็เริ่มสิเรียกเองแล้วล่ะซุมื้อนี้ตามซอบเบิ่งคอมเมนต์เนาะ
ครับ
พี่น้องจับตัวใดได้มักตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ เพื่อจะได้
แม่น
พี่น้องผู้คนจับบ่เก่งจะได้เบิ่งนำ เอฟ ซี นำกัน
อยากจะเบิ่งอันอยากเบิ่งไอ้คอมเมนต์แนวทางของอัน เอฟซี
อืม
นี่นะเพิ่นเพิ่นจับคือเฮาจับบ่เพิ่นมักจั่งใด
เออ อืมนะครับ
คอมเมนต์มาหลายๆเด้อค่ะ <laughs> มักคอมเมนต์
เออมาคอมเมนต์เนี่ยแม่
อยากเห็น
ค่ะ
ตุ้ย
มักอ่านเนาะ
อยากเห็นในการจับนะ
อืม
มักอ่านเพิ่นสิว่าจั่งใดคอมเมนต์
เอาแม่ตุ้ยเพิ่นก็ใกล้แล้วล่ะใกล้พลาดแล้ว ซอยปั้นนี่เด้อพี่น้องนะครับซอยกัน
ใกล้แล้ว
ให้เพิ่นพลาดไว้ไว้ก็ได้มีกำลังใจเนาะ อืม มันก็สิได้มีกำลังใจทายให้ได้อพอดีภรรยามีรายได้แล้วเพิ่นก็สิมันก็เก่าอีกเฮ็ดให้
เดี๋ยวนี้ก็มันคักอยู่เด้
ภรรยาเพิ่นเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มันของสิมันขึ้นไปอีกติ
เพิ่นตีสามเลยนอน
บ่ ของสิบ่นอนติบัดนี้มีรายได้บัดมัน <laughs>
ถ้าบ้านนี่ก็ตีหนึ่งตีสองเลยเด้อ
มีรายได้ก็สินั่นเนาะมันก็สิเฮ็ดคักกว่าเก่าอีก
นอนดึกนอนดึก
โอ
มั้กเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นอนดึก
มันอันนั้นมันลึงน่ะมันลึง
มารวยบ่ได้ดอกเกิน เกินสี่ทุ่มแล้ววินละบ่ได้นอน
บ่มักนอน
อ่ะโชคๆมันๆนะเอาพอลี่โชว์เลยครับวันนี้
มันลึงแมวนอนดึก
อ่ะชุดจับเองครับ
จับเองนะครับเด้อ
เอง
เบิ่งคักๆครับแคปไว้หน้าจอไว้ คัน แคปหน้าจอคันสงสัยจังไดก็เข้าไปหาสองช่องน่ะระหว่างหมอรวยกับ แม่ตุ๋ยด้วยรายวันนี่ครับ
นะครับนี่ถือว่าเพิ่นให้ตัวเด่นนางเอกช่องมาแล้วหกตัวนี่ล่ะ
ครับ
นางเอกนางงามแล้วเพิ่นว่า อืม
นี่ละนางงามคักๆอ่ะ
อืม
นางงามมัน รอบที่รอบที่หกเด้อครับนี่
<laughs> เพราะว่า เลขหกตัวเพิ่นเอาตัวเด่นตัวขัดถือว่ามันน่าจะมาแล้วนะมาให้
ครับครับ
เพราะว่าการจับคู่ง่ายๆขึ้นเนาะ
ครับครับ
บางคนบางช่องเพิ่นก็สิเอาจับคู่ใหม่เลยเขาบ่รู้ว่า มันมีตัวใดเบิดทั้งหมดทั้งมวลที่เขามาจับให้เนี่ย
แม่น
อันนี้เขาเห็นภาพรวมเต็มเลยเด้เนี่ย
เราเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยครับ
หกตัวเนี่ยนะครับ สามารถเอาจับกันได้นี่ได้หกตัวเนี่ยมีโอกาสถือเพราะว่ามัน
ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิอั่น บ่ค่อยให้ตัวรวมมาในการนั้นเบิ่งเพิ่นนี่จับๆนั่นนะ
อืม เออ อันนี้ของเพิ่นเดิมไงให้มาหกตัวแล้วจับเอา
ครับ
มีความสาม
เฮาให้รายละเอียดดีกว่า
อืม อ่ะโชว์เลยพอเลยตัวนี้อ่ะ
เฮาให้รายละเอียดดีกว่าเพิ่นนี่
อืม
ได้มีแนวทางที่
หลากหลายนะ
ลงเป็นตาลงทุนนะ
ผู้จับเก่งก็จับถือเลยแล้วนะ
อ่า
อืม บ่ได้ไปหาเงินนี่ครับ หาในหกตัวนี่ล่ะ
มองเห็นเต็มบ่คุณตุ๋ย
ฮะ
อืม
มองเห็นเต็มบ่เบิ่ง
เห็นเต็มอยู่ชัด
อืมมึงนะ
หาในหกตัวละถูกอยู่แล้ว
แม่นครับ
กลับเอาว่ามันเข้าได้ซุงวดอยู่
อืมนะครับช่วงช่วงนี้มาตั้งหางวดซ้อนแล้วเอาเขางวดนี้เป็นงวดที่หก
คิดว่าเลขสามตัวนี่ที่พยายามนะ วางให้แม่นๆให้มันเข้าอยู่ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กำลังหาสามตัวให้มันเข้าอยู่
เอา เอาให้โชคให้มาเนาะพอลี่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อนะพอลี่ที่แบ่งปัน
ก็